Badminton Indonesia Masters 2026 กำลังจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้ว ทีมไทยสร้างเซอร์ไพรส์เพราะว่าดาวรุ่งของเราสามารถเข้าชิงได้ถึง 2 ประเภท Badminton Indonesia Masters นะครับเป็นแบดมินตัน World Tour ระดับซูเปอร์ 500 และก็เป็นรายการที่ 3 ของปี เริ่มปีนี้มานะครับใน World Tour Super 1000 มาเลเซียโอเพนไทยได้เข้าชิง 1 คนนะครับคือน้องวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์แล้วก็ได้แชมป์ไป มารายการที่ 2 อินเดียโอเพนครับ World Tour ระดับซูเปอร์ 750 เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ไทยก็ได้ชิง 1 รายการนั่นก็คือประเภทคู่ผสม แล้วก็ได้แชมป์ไปก็คือบาสกับเฟรมนะครับ 2 รายการแรกเราได้ชิงนะครับ แล้วก็ได้เชียร์ครบ 5 วันนะครับ มาถึงรายการนี้ ปีที่ผ่านมาน้องวิวกับน้องเมย์นะครับได้แชมป์ในประเภทชายเดี่ยวแล้วก็หญิงเดี่ยว ถึงแม้ว่าในรายการนี้น้องวิวนะครับจะถอนตัวก่อนการแข่งขันส่วนน้องเมย์ก็มีอาการบาดเจ็บในรอบ 8 คนสุดท้ายครับ แต่เราก็ยังมีดาวรุ่งที่มาถึงจุดนี้ แล้วก็พาทีมไทยเข้าชิงนะครับถึง 2 ประเภทนะครับ ผลการแข่งขันในรอบ semi-final จะเป็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ โดยในประเภทแรกที่เราได้เล่นใน semi-final ก็คือเป็นประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ จากน้องพิงค์พิชฌามลณ์ โอภาสนิพัทธ์นะครับ เป็นมือวางอันดับที่ 36 ของโลกนะครับ น้องพิงค์รอบนี้ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับ ตั้งแต่รอบ 13 คนเอาชนะหวังลิงชิงจากมาเลเซียนะครับ ส่วนรอบ 16 คน เอาชนะโทมกะมิยาสกินะครับมือวางอันดับที่ 4 ของรายการ แล้วก็รอบ 8 คนสุดท้ายนะครับ ก็เมื่อวานก็สามารถเอาชนะจอมเก๋าจากเวียดนามได้นะครับแล้ววันนี้น้องพิงค์ก็เจอกับนักแบดมินตันดาวรุ่งเช่นกันนะครับจากมาเลเซียนะครับเลชนามือวางอันดับที่ 42 ของโลกนะครับ วันนี้น้องพิงค์ยอดเยี่ยมมากๆครับ เกมแรกชนะไปก่อน 21-15 นะครับ เกมที่ 2 ก็คุมเกมต้นเกมได้ดีมากๆครับ แต่ก็มีช่วงจังหวะที่เขาก็พยายามไล่มาเหมือนกันนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วน้องพิงค์ก็ปิดชนะที่ 21-17 ครับ ก็น้องพิงค์ชนะ 2-0 เกม ก็อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านะครับว่า ความเป็นต่ออยู่ที่น้องพิงค์แน่นอนทั้งอันดับโลกแล้วก็ดีกรีของน้องพิงค์เป็นถึงเยาวชนแชมป์โลกนะครับไม่ธรรมดา แต่ก็อย่างที่บอกคืออาจจะมีอารมณ์ตื่นเต้นในช่วงปลายเกมนิดนึงที่เขาไล่มา แล้วก็โอกาสที่เราจะชนะก็มาแต่ท้ายที่สุดแล้วน้องพิงค์ก็ทำสำเร็จนะครับ ก็สามารถทำ new high ให้กับตัวเองได้นะครับ น้องพิงค์สามารถเข้าชิงใน World Tour ระดับซูเปอร์ 500 เป็นครั้งแรกนะครับทำให้ตอนนี้อันดับโลกน้องพิงค์นะครับก็ต้องขยับนะครับ เดี๋ยวคำนวณให้ฟังทวนการคิดอันดับโลกนะครับ เขาจะเอาคะแนน 10 อันดับที่ดีที่สุดที่ยังไม่หมดอายุของ BWF ที่รองรับคะแนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับ World Tour หรือว่าชิงแชมป์ทวีปชิงแชมป์โลก หรือว่าในประเภททีม เอาแค่ 10 รายการที่ดีที่สุดนะครับ ก่อนแข่งรายการนี้น้องพิงค์อันดับโลกอยู่ที่ 36 คะแนนอยู่ที่ 7,390 คะแนนนะครับ แล้วน้องพิงค์ได้คะแนนเพิ่มขึ้นจากรายการนี้ แต่ก็ต้องตัดตัวต่ำสุดออกก็คือ 2,200 นะครับ แล้วก็บวกคะแนนใหม่ ณ ตอนนี้ที่ได้เข้าชิงนะครับ ที่ได้เข้าชิงก็คือ 7,800 คะแนนนะครับ คะแนนน้องพิงค์ก็จะอยู่ที่ 42,990 คะแนนนะครับ เอาคะแนนมาจัดอันดับใหม่นะครับ น้องพิงค์จะอยู่อันดับที่ 31 นะครับ เพราะว่าเบอร์ 31 คนนี้จากไทเปนะครับ เมื่อปีที่ผ่านมาในรายการนี้เขาได้เข้าถึง semi-final ที่แพ้ให้น้องเมย์รัชนกไปนะครับ แล้วก็ทำให้คะแนนเขาก็จะหายไปทำให้น้องพิงค์จะขึ้นไปเป็นอันดับที่ 31 แทนนะครับ ก็ถือว่าเป็น ranking ที่สูงนะครับ แล้วในรายการ World Tour ระดับซูเปอร์750ซูเปอร์1000เขาจะเอา world ranking 1ถึง32 เล่นดังนั้น ในรายการถัดไปน้องพิงก็จะได้เข้าไปเล่นนะครับ โดยที่ไม่ยากเย็นแล้วก็โอกาสอันดับโลกก็จะขยับขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งอันดับที่ 31 ก็จะถือว่าเป็น ranking ที่สูงที่สุดที่น้องพิงค์เคยทำได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น new high ใหม่ๆของน้องพิงค์ครับ ไปดูในประเภทที่ 2 นะครับ คือประเภทชายเดี่ยวนะครับ น้องอิคคิวพานิชพลธีรรัตน์สกุลนะครับ มือวางอันดับที่ 44 ของโลกปัจจุบันนะครับ คิวรายการนี้มาดีมากๆนะครับ ตั้งแต่รอบแรกนะครับ เอาชนะดิจิฮาวนะครับ รองแชมป์ออลอิงแลนด์ 2025 นะครับ ในรอบที่ 2 นะครับ สามารถเอาชนะลีซีเจียนะครับเจ้าของแชมป์ออลอิงแลนด์แล้วก็เหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมนะครับ 2024 มาได้นะครับ แล้วรอบ quarter final หรือว่ารอบ 8 คนนะครับ ก็สามารถเอาชนะลักยาเซนนะครับจากประเทศอินเดียนะครับ ก็ถือว่าเป็น 3L อย่างที่พิธีกรของ True Sport กล่าว ก็คือถือว่าเป็นเรื่องน่าบังเอิญ แต่ก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากๆครับ พอมาถึงรอบ semi-final นะครับ น้อง EQ เจอกับโรกันยูนะครับ จอมเก๋าจากสิงคโปร์นะครับ อดีตดีกรีก็คือเป็นถึงแชมป์โลกมาหนึ่งสมัยนะครับ อันดับโลกอันดับที่ 10 นะครับ ก่อนหน้าเจอกันมา 2 ครั้ง น้อง EQ แพ้ทั้ง 2 ครั้ง แล้วก็ค่อนข้างจะแพ้แบบขาดลอย 2-0 เกมนะครับ แต่มารอบนี้น้อง EQ มาดีจริง ๆ เกมแรกนะครับน้อง EQ ชนะไปก่อน 21-17 นะครับ เกมที่ 2 น้อง EQ ก็นำเยอะนะครับ แต่ก็มีบางจังหวะที่ล็อกยูก็พยายามไล่มานะครับ แล้วผมมองว่าน้อง EQ ก็อาจจะต้องตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าจะเป็นการเข้าชิงรายการแรกที่แบบลึกมากๆนะครับใน World Tour ระดับซูเปอร์ 500 ก็ถือว่า มีตื่นเต้น มีเขาไล่เข้ามาได้เหมือนกันนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วน้อง EQ ก็สามารถปิดเกมได้นะครับ คุมเกมอยู่ชนะไป 21-17 ทั้ง 2 เกม น้อง EQ ชนะ 2-0 เกม สามารถเข้าชิง World Tour ระดับซูเปอร์ 500 เป็นรายการเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น new high ของน้อง EQ เหมือนกับน้องพิงเลยนะครับ ก่อนแข่งรายการนี้นะครับ อันดับโลกของน้อง EQ อยู่อันดับที่ 44 ครับ คะแนนอยู่ที่ 2,358 คะแนนนะครับ อย่างที่บอกว่าเอาอันดับที่ดีที่สุด 10 อันดับโลกนะครับ ก็ตัวต่ำสุดของน้อง EQ อยู่ที่ 880 คะแนนนะครับ ก็ต้องลบออกไป แล้วก็บวกคะแนนที่ได้เข้าชิงนะปัจจุบันนะครับ ก็คือ 7,800 คะแนน คะแนนใหม่น้อง EQ ก็จะอยู่ที่ 39,278 นะครับ ค่อนข้างจะบวกเพิ่มมากๆนะครับ เนื่องจากตัวต่ำของน้อง EQ เพียงแค่ 800 คะแนนนะครับ ก็เอาไปเรียงอันดับใหม่นะครับ อันดับน้อง EQ ก็ขยับขึ้นไปอันดับที่ 35 นะครับ ปานอยคนนี้เรายังแซงไม่ได้นะครับ ส่วน เกาหลีเบอร์ 34 นะครับ รอบปีที่ผ่านมาเขาได้เข้ารอบ 16 คนในรายการนี้ แต่ว่ารอบนี้เขาตกรอบนะครับ ก็ต้องคะแนนหล่นลงมานะครับ ปานอยก็จะขึ้นไป 35 เราก็จะเป็น ปานอยขึ้นเป็น 34 นะครับ ส่วนเราก็จะเป็นที่อันดับ 35 นะครับ คร่าวๆนะครับ คร่าวๆเพราะว่ายังมีนักกีฬาหลายคนอาจจะมีตัวแปรอะไรอย่างอื่นเพิ่มนะครับ แต่ว่านี่คิดคร่าวๆ ก็ถือว่าเป็นอันดับโลกที่สูงที่สุดของน้อง EQ แล้วก็เป็น new high ทั้งอันดับโลก แล้วก็ new high ทั้งผลงานด้วยนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ในรายการอินโดนีเซียมาสเตอร์ World Tour ระดับซูเปอร์ 500 2026 นี้นะครับ ก็จะแข่งวันอาทิตย์ที่ 25 มกรานะครับ เริ่มแข่งตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็คาดว่า ในประเภทหญิงเดี่ยวจะมาก่อนนะครับ เนื่องจากวันนี้รอบ semi-final ก็เอาหญิงเดี่ยวขึ้นมาเป็นรายการแรกเป็นคู่แรกนะครับ น้องพิงค์รอบนี้เจองานหนักมากๆครับ เจอกับเฉินยูเฟย คนที่เพิ่งเอาชนะ โนซุมิโอกุฮาระมาได้ 2-0 เกมแบบสนุกสนานมากๆนะครับ รอบนี้หนักมากๆสำหรับน้องพิงค์เฉินยูเฟยปัจจุบันเป็นอันดับโลกอันดับที่ 4 ของโลกนะครับ แน่นอนดีกรีนะครับ แชมป์โอลิมปิกเกม 2020 นะครับมาหนึ่งสมัยแล้วก็ได้เหรียญชิงแชมป์โลกมาหลายครั้งแต่ว่าไม่เคยได้เหรียญทองนะครับ แล้วก็ เคยขึ้นมือหนึ่งของโลกด้วยนะครับ ส่วนน้องพิงค์ก็ นะมือวางอันดับที่ 36 ของโลกนะครับ เจองานหนักมากๆเขาอายุ 27 น้องพิงค์อายุ 19 นะครับ แต่ว่าเราก็มีดีกรีเป็นถึงแชมป์เยาวชนโลกเหมือนกันนะครับ พิงค์เคยเจอเฉินเฟยมาหนึ่งครั้งนะครับ ในรายการมาเลเซียโอเพ่นต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ในรอบ 32 คน น้องพิงค์แพ้ไป2-1 เกมนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ วันนั้นน้องพิงค์ได้ 1 เกมมาจากเฉินเฟยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ แต่ว่า รอบนี้พอเขาเคยเจอเรามาหนึ่งครั้งเขาก็ ระดับเฉินเฟยก็ต้องยอมรับว่า เขาต้องอ่านเกมน้องพิงค์มาพอสมควรแล้วครับ กับงานนี้นะครับ ก็อาจจะต้องเหนื่อยสำหรับน้องพิงค์แต่ก็อย่างที่บอกไม่มีอะไรจะเสียเราดีกรีน้อยกว่า อายุน้อยกว่า อันดับโลกน้อยกว่า ดังนั้นความกดดันอยู่ที่เขาครับไม่ใช่อยู่ที่เราน้องพิงค์ก็มีหน้าที่สู้เต็มที่ส่วนพวกเราก็มีหน้าที่เชียร์เต็มที่เช่นเดียวกันครับ ในประเภทชายเดี่ยวนะครับน้อง EQ นะครับยังไม่รู้ว่าจะเจอใครระหว่างอาวีฟาฮาแต่ว่าณตอนนี้คงจะเป็นอาวีฟาฮาเพราะว่านำเกมแรกของ คู่ที่เซมิไฟนอลนะครับ อาวีฟาฮาเจอกับชิยุเจินจากไทเปนะครับ เกมแรกเขานำไปก่อน ถ้าสมมติว่าน้องอิคคิวเจอกับอาวีฟาฮานะครับ ก็จะเป็นเกมที่น่าจะสูสีแล้วก็สนุกนะครับ โดยคู่นี้เคยชนะกันมาอย่างละหนึ่งครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมานะครับ ถามว่าอยากเจอใคร ไม่อยากเจอคนนี้ครับ หนึ่งเลยเขากำลังมาแรง แล้วก็อันที่สองในประเทศอินโดนีเซียด้วย ก็ไม่อยากเจอเจ้าภาพนะครับ ถ้าสมมติว่าเจอชิยูเจนนะครับ ก็น่าลุ้นนะครับ เพราะว่าน้องอิคคิวเคยชนะเขามาหนึ่งครั้งนะครับ ปี 2024 นะครับ ในรายการมาเลเซียมาสเตอร์นะครับ ชนะ 2 ต่อ 1 เกมแบบฉิวเฉียดนะครับ แต่ว่าชนะก็คือชนะ ดังนั้นก็ภาวนาอยากให้เจอชิยูเจนมากกว่านะครับ แต่ว่าในนาทีนี้สำหรับน้องอิคคิวเจอใครก็เจอครับ แบดเรากำลังมาแรงมากๆครับ ดังนั้นก็รอลุ้นรอเชียร์ไปด้วยกัน ชิงชนะเลิศนะครับ วันที่ 25 มกรานะครับ เริ่มเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ ดูได้ที่ทาง True Sport 7 พิมพ์เชียร์นักกีฬาไทยสู้ๆนะครับ ให้ดาวรุ่งของเราได้แชมป์ แล้วก็กดแชร์ กดไลค์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง ขอบคุณครับ